ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการโหลด Setting นะครับ เข้าไปที่เครื่อง Viper นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาถอดสกรูนะครับ ทั้ง 4 ตัวที่หน้าจอ Viper นะครับ ครับ หลังจากถอดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอา USB stick นะครับ ที่มี Setting ใน USB ตัวนั้นนะครับ มาเสียบเข้าที่ช่องเสียบ USB stick นะครับ ครับ หลังจากเสียบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ ครับ เราก็มาดูที่ หน้าจอนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ไปที่รูปประแจนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ Technical นะครับ เข้ามาที่ Service นะครับ เข้ามาที่ USB Stick นะครับ เข้ามาที่คำว่า Load นะครับ แล้วก็หัวข้อแรกเลยนะครับ Load Setting and Front View นะครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ จะเห็น ข้อมูลใน USB stick ของเรานะครับ ให้เราเลือกสำหรับลูกค้าฟาร์มลูกปลานะครับ ให้เลือก setting ที่ชื่อว่า own LPF นะครับ หรือ own อะไรประมาณนี้นะครับ มันมีคำว่า own นะครับที่ผม copy ไว้ให้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปคำว่า own LPF นะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่าถูก แล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกถูกอีกรอบนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะยังไม่คลิกนะครับ สำหรับลูกค้าก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากโหลดข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คค่าพารามิเตอร์นิดนึงนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ เข้ามาที่ประแจนะครับ แล้วก็มาที่ Technical นะครับ เข้ามาที่ Service นะครับ มาที่ Setting นะครับ มาที่ Climate นะครับ แล้วก็มาที่ Air Output นะครับ ให้เรามาเช็คว่า Max Air Speed เราได้ค่าที่ 3.9 ไหมครับ ถ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้เราเข้ามาเปลี่ยนค่าข้างในนี้นะครับ ใน Tunnel เนี่ยครับ คลิกเข้าไปใน Tunnel นะครับ แล้วก็มาเช็คค่า ประสิทธิภาพพัดลมนะครับ ให้ตรงตามนี้นะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับ ครับหลังจากเช็คค่านี้เสร็จแล้วนะครับ มีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่ทางลูกค้าแจ้งมาว่าcooling pad ไม่มี start stop ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวขั้นแรกเลยนะครับ ก็เข้ามาเช็คเลยนะครับ กดที่รูปประแจ มาที่ management นะครับ แล้วก็มาที่ blood curve นะครับ มาที่ climate นะครับ มาเช็คดูค่านะครับ ที่ tunnel cooling นะครับ มาเช็คดูนะครับ ก็สำหรับตัวนี้มันจะไม่มี start ไม่มี stop air speed นะครับ แต่มี start นะครับ แต่ให้ลูกค้าลองโหลด setting มาแล้วมาเช็คดูก่อนนะครับ บางทีมันอาจจะมี stop มาเลยนะครับ แต่ในกรณีที่ว่าไม่มี stop นะครับ เรามาดูนะครับว่าจะตั้งค่ายังไงนะครับ มีวิธีการนะครับ ให้มาที่รูปบ้านก่อนนะครับ ขั้นแรกก็มาที่ประแจนะครับ ก็ให้มาที่ Technical นะครับ มาที่ Service นะครับ มาที่ Setting นะครับ Climate นะครับ แล้วก็มาที่ Tunnel Cooling ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนค่าตรงนี้ครับ Cooling at เนี่ยครับ ตอนนี้เขาจะเป็น0ถึง100นะครับ ก็คือในระบบ PID จะเป็น0ถึง100อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็น Start Stop แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หน้าจอจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไปที่ on off นะครับ แต่ในที่นี้หน้าจออาจจะไม่โชว์นะครับ ให้เราคลิกที่ on off นะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ สังเกตดูหน้าจอผมนะครับ เนี่ยครับ จะเป็น on off นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเช็คดูนะครับ มาที่รูปบ้านนะครับ มาที่ประแจนะครับ Management เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Bat Curve นะครับ มาที่ Climate นะครับ แล้วก็มาเช็คดูค่า Tunnel Cooling เห็นไหมครับ จะมี Start Stop แล้วครับ คลิกเข้าไปครับนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น Start Stop นะครับ ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ